بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเราขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอพระองค์ทรงปกป้องพวกเรา ให้พ้นจาก ภัยพิบัติต่างๆหรือผู้ที่กำลังประสบภัยขอพระองค์ทรงให้ทางออกที่ดี นะครับขอพระองค์ทรงดูแลแล้วก็ ให้ได้รับความปลอดภัย นะครับและขอพระองค์ทรงทดแทน ใน สิ่งที่ โดนทดสอบสิ่งที่ขาดหายไปนะครับจากทรัพย์สินต่างๆเนื่องจากประสบภัยน้ำท่วมหรืออื่นๆก็ตาม นะครับก็ขออัลลอฮ์ทรงดูแลทุกๆคนนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้นะครับผู้แต่งหนังสือ ฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาได้บอกว่าฟะฎออิลอุครอ ลิฮาอุลาอิลกะลิมาติลอัรบะบอกว่ามี คุณงามความดีหรือคุณค่าของสี่คำนี้เพิ่มเติมนะครับเป็น เหมือนกับว่าเป็น อี พี สอง อี พี ต่อไปนะครับจากเรื่องเดิมนะครับ ก็ได้บอกว่าละกัดมัรมะอานะซิกรุจุมละมินัลฟะฎออิลลิกะลิมาติอัรบะอินคุนนะอัฟฎอลุลกะลามบะดัลกุรอานซุบฮานัลลอฮิวัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัลลอฮุอักบัร บอกว่าเราได้ เรียนผ่านพ้นมาจาก ความประเสริฐความดีงามของคำสี่คำซึ่งเป็นคำที่ดีเลิศที่สุดหลังจากคัมภีร์อัลกุรอานนั้นก็คือคำว่าซุบฮานัลลอฮ์คำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และอัลลอฮุอักบัรนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงคุณค่าเพิ่มเติมนะครับซึ่งมีหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในคำสี่คำนี้ นะครับ หนึ่งใน คุณค่านั้นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง คัดเลือก นะครับพระองค์ได้ทรง คัดเลือกคำเหล่านี้ให้แก่ปวงบ่าวของพระองค์และเขาและพระองค์ก็ได้ เรียบเรียง ให้กับการกล่าว ซิกรุลลอฮ์ด้วยคำเหล่านี้นั้นผลบุญอันยิ่งใหญ่ ผลตอบแทนที่มากมาย นะครับ ใน มุสนัดของท่านอิหม่ามอะห์มัดในมุสตัดรอกของท่านฮากิม นะครับ ด้วยสายรายงานที่ถูกต้องมีรายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุและท่านอบีซะอีดรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนัลลอฮะอัศตอฟามิมินัลกะลามิอัรบะอะ บอกว่าอัลลอฮ์ได้คัด เลือก จาก คำนั้นมีอยู่สี่ อย่าง นะครับมีอยู่สี่คำด้วยกัน คือซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรคำว่าซุบฮานัลลอฮ์ คำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และคำว่าอัลลอฮุอักบัร นะครับ แล้วท่านนบีได้พูดต่อว่าฟะมันกอละซุบฮานัลลอฮ์กุติบะละฮุอิชรูนะฮะซะนะฮ์วะฮุตตัตอันฮุอิชรูนะซัยยิอะห์ ดังนั้นผู้ใดที่กล่าวคำว่าซุบฮานัลลอฮ์ แค่คำเดียวนะครับ ถูกบันทึกให้แก่เขา อะไรอิชรูนะยี่สิบความดี ถูกบันทึกให้แก่เขายี่สิบความดี วะฮุตตัตอันฮุอิชรูนะซัยยิอะห์แล้วก็ลบล้างความผิดไปยี่สิบความผิด นะครับฟะมันกอละอัลลอฮุอักบัรมิสลุฟะมิสลุซาลิก และผู้ใดที่กล่าวคำว่าอัลลอฮุอักบัรก็เช่นเดียวกันนั้นเช่นเดียวกันนั้นหมายความว่าจะได้รับความดีถึงยี่สิบความดีและลบล้างความผิดถึงนะครับลบล้างความชั่วไปถึงยี่สิบความชั่วด้วยกัน ฟะมันกอละลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ฟะมิสลุซาลิกและผู้ใดที่กล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แค่หนึ่งครั้งเหมือนกัน นะครับก็จะได้เช่นนั้นเหมือนกันก็คือได้รับความดียี่สิบลบล้างความผิดไปยี่สิบ ฟะมันกอละอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน มินกิบะลินัฟซิฮิ ผู้ใดที่ กล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนมาจากหัวใจของเขามาจากตัวของเขาเองเนี่ย โดยที่ว่าไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอยู่ๆก็อยากกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ถูกบันทึกให้แก่เขาถึงสามสิบความดีและ ลบล้างความผิดให้แก่เขาสามสิบความผิดด้วยกัน นะครับแค่อยู่ๆกล่าวอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนโดยที่ว่าไม่ได้มาจากการที่ว่าเขาได้รับเนียมะหรืออะไรต่างๆมาจากใจของเขาเองมาจากจิตใจของเขาเองเลยอยู่ๆอยากพูดคำนี้ออกมานะครับได้รับความดีถึงสามสิบความดีและลบล้างความชั่วถึงสามสิบความชั่ว อันนี้ก็ เป็นภาพผลที่เพิ่มขึ้น นะครับจากคำกล่าวของบ่าวนะครับกล่าวมาจาก นะกล่าวมามาจากหัวใจของตนเองเพราะการกล่าว อัลฮัมดุลิลละห์โดยส่วนใหญ่แล้วมาจากสาเหตุ เช่นเรากินเสร็จหรือดื่มน้ำเสร็จ หรือว่าได้รับความโปรดปรานได้รับอะไรต่างๆเราจะกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ แต่อันเนี้ย กล่าวอัลฮัมดุลิลละห์มาจากหัวใจนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ร็อบบิลอาลามีนมาจากหัวใจโดยที่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ คือเขาเรียกว่า ไม่ได้มาจากสาเหตุใดเลย นะครับมาจากตัวของเขาเองอัลลอฮ์จึงให้ภาคผลในการกล่าวอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ที่มาจากจิตใจแบบนี้ได้ถึงสามสิบความดีและลบล้างสามสิบความชั่วด้วยกันครับอันนี้ก็อยู่ในมุสนัดของท่านอิหม่ามอะห์มัดมุสตัดเราะห์ของ ท่านฮากิมและก็ ท่านอัลบานีได้บอกว่า เป็นหะดีษที่อยู่ในซอฮีฮ์ของอัลญามีอะห์ของท่านอิหม่าม อัลบานีรอฮิมะฮุมุลลอฮุตะอาลา นะครับ มาดู ความดีงามของการกล่าวสี่คำนี้อีกนะครับ นะ ก็คือ มันเป็นโล่ ป้องกันคนที่กล่าวคำนี้นั้นให้พ้นจากไฟนรกคำว่าโล่เนี่ยนะครับพี่น้องเข้าใจคำว่าโล่ในในยุคก่อนเวลาเขาทำสงครามนะครับเขาไม่มีปืนนะเขาจะมีดาบ ดาบแล้วก็จะมาฟันกันซึ่งซึ่งหน้านะครับมาฟันมาแทงกันทีนี้ตัวที่ที่ป้องกันเนี่ยมันจะมีเสื้อเกราะ นะครับมันก็จะมีหมวก นะครับที่ที่เป็นเหล็กนะครับ แล้วก็แล้วก็ที่มือเนี่ยจะถือโล่ ถือโล่ที่เป็นเหล็กไว้ไว้ดัก นะครับ นะครับมือข้างนึงถือดาบอีกข้างนึงถือโล่พอเขาฟันมาปุ๊บเอาโล่เนี่ยรับ นะครับซึ่งมันเป็นเหล็กนะ ก็คือไอ้ตัวโล่นี่เขาเรียกยุนนะ ยุนนะก็คือเป็น เป็นตัวที่ป้องกันป้องกันอันตรายก็เลยท่านนบีก็เลยได้เปรียบเทียบว่าการกล่าวคำเนี้ยนะครับมันจะเป็นโล่ ที่จะมาช่วยป้องกัน แก่ผู้ที่กล่าวคำนี้นะครับก็อยู่ใน มุสตัดเราะห์ของท่านฮากิม แล้วก็อยู่ในบันทึกของท่านนาซาอีในหนังสืออัลอามัลยุมวัลไลละนะครับมีจากรายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าคูซูยุนนะท่านนี้บอกว่าพวกท่านจงหยิบ จงหยิบโล่ขึ้นมากุลนายารอซูลุลลอฮ์มิน อาดูวินกอดฮับบอกว่าศัตรูได้จู่โจมจู่โจมเข้ามาแล้วใช่ไหม อ่ะท่านนบีบอกหยิบโล่ขึ้นมา บรรดาแล้วพวกเราก็กล่าวว่ายารอซูลุลลอฮ์โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศัตรูกระโจนเข้ามาหาเราแล้วใช่ไหม กอละลาท่านนบีบอกเปล่า กอละจุนนะตุกุมินันนาแต่หยิบโล่ที่ป้องกันพวก พวกท่านจากไฟนรก กูลูและพวกท่านพวกท่านจงพูดจงกล่าวคำว่าซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัร ฟะอินนะฮุนนะยะตีนะเยามัลกิยามะติมุนญิญาตินวะมุกัดดิมาตินวะฮุนนัลบะกี ยะตุสซอลิฮาต ก็คือ อันนี้ก็คือ ท่านนบีบอกว่ามันเป็นโล่ที่ป้องกันพวกเจ้าจากไฟนรกนั่นก็คือ คำว่าซุบฮานัลลอฮ์คำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และคำว่าอัลลอฮุอักบัรเพราะ คำกล่าวเหล่านี้นั้นวันกิยามะห์มันจะมา อยู่ในแนวหน้า นะครับมันเหมือนเหมือนกับว่ามาเป็นสิ่งที่จะมาช่วยป้องกัน จากไฟนรก และก็ คำกล่าวเหล่านี้นั้นมันเป็นบากียะตุสซอลิฮาต นะครับคำว่าบากียะตุสซอลิฮาตอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าวัลบากียะตุสซอลิฮาตค็อยรุนอินดะร็อบบิกะซะวาบัน ซะวาบัวะค็อยรุนอามาลา วัลบากียะตุสซอลิฮาตุค็อยรุนอินดะร็อบบิกะซะวาบัวะค็อยรุนอามาลาในซูเราะห์อัลกะฮฟีนะครับบอกว่าและก็ บากียะตุสซอลิฮาตก็คือความดีที่มันยัง คงอยู่ที่ที่มันยังเหลืออยู่อื่นๆอีกอ่ะมันดีนะที่อัลลอฮ์เขาเรียกบากียะตุสซอลิฮาตก็คือความดีที่มันยังคงอยู่ นั้นมันดี นะที่พระผู้อภิบาลของเจ้าที่เป็นผลตอบแทนและความดี อ่า บอกให้อามาลามันเป็นความดีที่ ที่ ที่อยู่ตลอดนะครับ ที่ว่าบ่าวนั้นได้มีความหวัง ก็คือว่าความดีที่มันคงอยู่บากียะตุสซอลิฮาตความดีที่ผลบุญมันคงอยู่แล้วก็ได้รับผลตอบแทนอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันเป็นความใฝ่ฝันของบ่าว นะครับเป็นความดีที่ที่อัฟดอลุสตะวาบที่เป็นความดีที่ดีที่เลอเลิศ อันนี้ก็คือเป็นความเป็นบากียะตุสซอลิฮะตัวนั้นก็คือคำว่าซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรนะครับมันจะไปป้องกันคนที่กล่าวคำนี้ ให้พ้นจากไฟนรก นะครับ มาดูความดีงามของคำเหล่านี้นะครับความประเสริฐอีกอันหนึ่งนะครับ ผู้ที่กล่าวคำนี้บอกว่ายันอัติฟนะฮาวละอาร์ชิรเราะห์มาน วะละฮุนนะดาวียุนกะดาวียุนนะฮัล ยุซักกิรนะบิซาฮิบิฮินนะ ก็คือมันจะมาห้อมล้อมอยู่ที่อารัชของอัลลอฮ์พี่น้องเข้าใจนะครับว่าคืออัลลอฮ์เนี่ยประทับอยู่บนอารัชนะครับแล้วก็คำเหล่านี้ก็จะมาห้อมล้อมอารัชของอัลลอฮ์ นะครับแล้วก็จะ มีเสียง เสียงเสียงเสียงดังเหมือนกับผึ้งอ่ะดังดูถ้าใครที่ไปแต่แถวรังผึ้งก็จะได้ยินเสียงผึ้งแบบกระหึ่มเป็นเสียง เสียงหึงนะเสียงหึงนะประมาณนั้นเป็นเสียงหึงนะครับนะและคำเหล่านี้ก็จะเป็นเสียงหึงอยู่รอบๆอ่าอารัชรอบๆบัลลังก์ของอัลลอฮ์นะครับใน บันทึกของท่านอิหม่ามอะห์มัดนะครับในมุสนัดนะครับแล้วก็ในสุนันของท่านอิบนุมาญะห์และมุสตัดรอกของท่านฮากิม รายงานจากท่านนุอ์มานอันนุอ์มานอิบนุบาชีรรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อินนะมิมมาตัซกุรูนะมินญะลาลิลลาห์ อัตตัสบีฮุวัตตักบีรพวกท่านนั้นจะ ไม่ รัก ที่จะ ให้เป็นผู้ที่ ถูกกล่าวถึงณตรงนั้นใช่ไหม อันนี้ก็คือท่านนบีได้บอกไปถึงว่าการที่กล่าวซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรเนี่ยมันจะไปไปเป็นเสียงเหมือนกับผึ้งห้อมล้อมเป็นเสียงหึง ห้อมล้อมอารัชของอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์นะครับพวกเราก็จะได้รับความดีนั้นถ้าเรากล่าวสี่คำนี้ นะครับ ท่านนบีก็เลยบอกว่าไม่ชอบใช่ไหมไม่เอากันใช่ไหมที่จะให้มีเสียงแบบนั้นหมายถึงว่าเป็นคำที่รณรงค์ให้เรากล่าวนะครับซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัร นะครับกล่าวให้เยอะๆนะครับและคุณค่าของคำกล่าวนี้อีกนะครับที่ ยังมีเพิ่มเติมก็คือ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ามัน มันหนัก นะครับมันมีน้ำหนักบนตราชู นะครับ ขอเปลี่ยนที่นั่งนิดนึงครับเพราะว่า น้ำฝนมันรั่วมาจากไหนไม่รู้ โอเคนะครับ บอกว่ามันหนัก บนตาชั่งนะครับ ก็ ในบันทึกของท่านอิหม่ามอะห์มัดท่านนะซาอีท่านอิบนุฮิบบานท่านฮากิมและคนอื่นๆจากท่านอาบีซุลมานะครับเราเคยได้ยินชื่อผู้หญิงที่ชื่อซัลมาแต่นี่เป็นชื่อผู้ชายว่าซุลมานะครับ อันอบีซุลมารฎิยัลลอฮุอันฮุกาละ สมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล บัคบัค กล่าวเป็นคำเป็นคำอุทานที่แสดงถึงความแปลกใจและก็ยกมือแบบทั้งห้านิ้วเลยนะครับว่าบัคบัค มาอัสกอละฮุนนะฟิลมีซานนบีบอกเหมือนกับเป็นท่าทางแสดงความแปลกใจว่า ไม่มีอะไรที่หนักบนตาชั่งเหมือนกับอันนี้หรือเหมือนกับสิ่งเหล่านี้เลย คือซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัร วัลวะดะวัลวะลาดุศศอลิฮุยะตะวัฟฟาลิลมัรอิลมุสลิมฟะยะฮตะซิบุฮู ก็คือว่า ไม่มีคำ ไม่มีอะไรที่หนักบนตาชั่งเหมือนกับสิ่งเหล่านี้ก็คือคำว่าซุบฮานัลลอฮ์คำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และคำว่าอัลลอฮุอักบัรและ และลูกซอและลูกที่เป็นคนดีได้เสียชีวิตจากบุคคลมุสลิมคนหนึ่ง นะครับ มาดูความประเสริฐอีกอันหนึ่งก็บอกว่า ทุกๆคำกล่าวเหล่านี้นั้นเป็นการซอดาเกาะห์เป็นเหมือนกับเราบริจาคนะครับเป็นเหมือนกับการบริจาค เพราะว่ามี หะดีษ ในในในบันทึกของท่านอิหม่ามมุสลิมนะครับ จากท่านอาบีซัรริรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้บอกว่ามี ผู้คนจำนวนหนึ่งจากบรรดาซอฮาบะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ไปพูดกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลุลลอฮ์ซะฮะบะอาลุตุซูรบิลอุจูร บอกว่าโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ คนที่ร่ำรวย เขาเอาผลบุญไปหมดเลย ยุศ็อลลูนะกะมานุศ็อลลีเขาละหมาดเหมือนกับพวกเราละหมาด วะยะซูมูนะกะมานะซูมเขาบวชเหมือนกับที่เราบวช นะครับวะยะตะซัดดะกูนะบิฟูดูลิอัมวา อัมวาลิฮิมแต่ว่าเขาก็ได้ เอาเงินส่วนเหลือของพวกเขาไปซอดาเกาะห์อีก หมายถึงว่าคนรวยน่ะ ก็คือเขาละหมาดเหมือนพวกเราหรือบวชเหมือนพวกเราแต่ว่าเขามีเงินส่วนเหลือที่เขาได้บริจาคพวกเราไม่ได้ทำตรงนั้นก็คือเราไม่ได้บริจาคพวกเราเนี่ยคนจนๆเนี่ยก็เลยไปฟ้องนบี เพราะแหละท่านนบีได้บอกว่าอาวะลัยซะกอดญะอะลัลลอฮุละกุมมาตะซัดดะกูน นั่นบอกว่า อัลลอฮ์ไม่ได้ทำให้พวกท่านนั้นมีสิ่งที่จะบริจาคดอกหรือ อินนะบิคุลิตัสบีฮะซอดะกะฮ์บอกว่าทุกๆการตัสบีฮ์นั้นทุกๆการกล่าวซุบฮานัลลอฮ์นั้นเป็นซอดะกะฮ์ วะกุลุตักบีรซอดะกะฮ์ทุกๆการกล่าวตักบีรก็เป็นซอดะกะฮ์ วะกุลุตะฮมีดะซอดะกะฮ์และทุกๆการกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์นั้นก็เป็นซอดะกะฮ์ วะกุลลิตะฮลีลินตะฮลีละตินซอดะกะฮ์วะกุลลิตะฮลีละตินซอดะกะฮ์และทุกๆการกล่าว ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นก็เป็นซอดะกอฮ์วะอัมรุนบิลมะอรูฟซอดะกอฮ์การใช้คนอื่นทำความดีนั้นก็เป็นซอดะกอฮ์วะนะฮยุนอันมุนกัรินซอดะกอฮ์และการห้ามปรามจากการทำความชั่วนั้นก็เป็นซอดะกอฮ์วะฟีบุดอีอะฮะดิกุมซอดะกอฮ์ และการที่คนหนึ่งคนใดในหมู่พวก ท่าน ได้ร่วมประเวณีก็เป็นซอดะกอฮ์หมายถึงกับภรรยานะครับกอลูยารอซูลุลลอฮ์ก็กล่าวว่าโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์อายะติอะฮะดูนาชาวะตะฮูวะยะกุนละฮูฟีอัจร คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกเราเนี่ยได้ ได้เขาเรียกว่า ได้กำจัดความใคร่ของอารมณ์ใฝ่ต่ำของตัวเองเป็นผลบุญด้วยหรือ กอละอะรอไอตุมลาวะฎอะฮะฟีฮารอมอาการอะลัยฮิบิส ว่าว่าพวกท่านไม่เห็นไม่สังเกตไม่ไม่เห็นดอกหรือว่าถ้าหากว่าเขาไปทำในสิ่งที่ฮารอมเขา ก็จะได้ผล จะได้ผลบาปใช่ไหมวะกะซาลิกะอิซาวะฎอะฟิลฮาลาลและเช่นเดียวกันถ้าเขาได้ไปกระทำในสิ่งที่ฮาลาลท่านเราอายุเขาก็จะได้รับผลบุญ อันนี้ก็คือ หะดีษนี่ก็คือคนจนเนี่ย คนจนเขาคิดว่าการซอดาเกาะห์นั้นจะต้องซอดาเกาะห์ด้วยทรัพย์สินอย่างเดียวตัวเองอ่ะไม่มีทรัพย์สินจะซอดาเกาะห์ก็เลยขาดหายไป แล้วเขาก็เลยไม่ได้ซอดาเกาะห์เขาได้แต่ละหมาดแต่บวชแต่พอเห็นคนรวยเขาได้ซอดาเกาะห์เนี่ยเราไม่ได้ทำเป็นของท่านนบี ท่านนบีก็บอกว่าการซอดาเกาะห์มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ การ กับทรัพย์สินอย่างเดียวแต่การทำความดีต่างๆการกล่าวซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮ์อัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์พวกนี้ก็เป็นซอดาเกาะห์ใช้คนทำความดีก็ซอดาเกาะห์นะครับปลุกลูกปลุกสามีปลุกภรรยาละหมาดก็เป็นซอดาเกาะห์ นะครับ อันนี้ก็ เป็นคุณงามความดีนะครับหนึ่งใน สิ่งที่เป็นซอดาเกาะห์ก็คือการกล่าวซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรนั่นเอง นะครับ แล้วก็ คุณงามความดีอีก อันหนึ่งนะครับของคำกล่าวสี่คำนี้ ก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ใช้ทดแทน อัลกุรอานสำหรับผู้ที่อ่านอัลกุรอานไม่เป็น ให้กล่าวซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัร ทดแทนการ กล่าว นะครับการอ่านอัลกุรอานนะครับคำกล่าวนี้ทดแทนการอ่าน อัลกุรอาน สำหรับผู้ที่อ่านอัลกุรอานไม่ได้ รายงานจากท่านอบูดาวูด ท่านนาซาอีท่านดารุกุตนีอันดารุกุตนีและคนอื่นๆจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอบีอัลฟารอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ได้กล่าวว่ายะอารจุลุนอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกาลอินนีลาอัสตะตีอุอันอาคุซมินกุรอานชัยอาฟะอัลลิมนีมายุจิซีอุนีมินฮุ ชายคนหนึ่งไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ได้บอกว่าฉันไม่มีความสามารถที่จะ อ่านอัลกุรอานสักนิด สักนิดเดียวเลย ฉันอ่านกุรอานไม่ได้เลย ดังนั้นบอกว่าสอนฉันให้ ให้ ให้อ่านสิ่งอื่นที่ทดแทนได้ไหมเพราะหลักคุลท่านนบีก็บอกว่าจงกล่าวซุบฮานัลลอฮ์ วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม ชายคนนั้นก็บอกว่ากล่าวว่ายารอซูลุลลอฮ์ฮาซาลิลลาห์ฟะมาลีอันนี้มันเป็นของอัลลอฮ์และของที่ที่ฉันจะได้ล่ะคืออะไร กอละกุลอัลลอฮุมะรฮัมนีวะรซุกนีวะอาฟีนีวะฮดีนีท่านนบีก็บอกว่า จงขอดุอาว่าอัลลอฮุมะรฮัมนีวะรซุกนีวะอาฟีนีวะฮดีนี ฟะลัมมากอมะกอละฮะซะซะบิยดี แต่เมื่อชาย คนนั้น ลุกขึ้นเขาก็ ยกมือให้สัญญาณ แต่ท่านนบี อีก นะครับฟะกาละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอามาฮาซาฟะกัดมะละอายะดะฮูมินัลค็อยรท่านนบีบอกว่าอันนี้ ก็ มันก็ เพียงพอมันก็อะไรนะท่านนบีบอกอันนี้มันก็เต็ม มีความดีเต็มมือและเต็มกอบเต็มกำแล้ว อันนี้มันคือได้รับความดีเต็มกอบเต็มกำแล้ว อันนี้ก็คือ ส่วนหนึ่งจาก คุณงามความดีการกล่าวซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัร นะครับนะ ก็ ใครที่พิจารณาดู นะครับก็จะเห็นว่า คุณค่าของคำสี่คำนี้ มันเป็นคำที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน มันเป็นคำที่ ที่เราควรกล่าวเยอะๆเพราะว่ามันมีความดีงามมากมันมีความสูงส่ง มันให้ผลประโยชน์อย่างมากมายต่อบ่าวผู้ศรัทธา นะ และก็ความเคล็ดลับของสี่คำนี้เนี่ย นะครับบรรดาผู้รู้เขา ก็ได้พยายาม ว่าเอ๊ะทำไมผลบุญมันเยอะเออก็เลย พยายามค้นหาความเคล็ดลับของสี่คำนี้ นักวิชาการบางท่านก็บอกว่าพระนามของอัลลอฮ์ ทั้งหมดอ่ะ มันอยู่ใต้สี่คำนี้ คำว่าซุบฮานัลลอฮ์เนี่ย ก็จะมีบรรดาพระนามที่บริสุทธิ์ นะครับว่าซุบฮานัลลอฮ์เนี่ยพระนามของอัลลอฮ์ที่แสดงถึงความบริสุทธิ์อยู่ใต้คำว่าซุบฮานัลลอฮ์เช่นคำว่าอัลกุดูสคำว่าอัสสลาม ส่วนคำว่า และคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ นะครับและคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์นั้นมันจะ จะบ่งบอกถึงความสมบูรณ์แบบของพระองค์ทุกรูปแบบ ในบรรดาพระนามและลักษณะของพระองค์และคำว่าอัลลอฮฺอักบัรนั้นเป็นการแสดงความยิ่งใหญ่การเทิดทูนพระองค์ แล้วก็ไม่มี การสรรเสริญใดๆที่ จะ มาเทียบเคียง ของพระองค์ได้ และคำว่าลาอิลาฮะอิลลาฮูก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นก็คือไม่มีสิ่งสักการะอื่นใดที่เที่ยงแท้แล้วนอกจากพระองค์เท่านั้น อันนี้คือความยิ่งใหญ่ ของสี่คำนี้เป็นความสูงส่ง มันเป็นความดีที่มากมาย ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอพระองค์ทรงให้เตาฟีกแก่พวกเราในการที่จะรักษาคำกล่าวนี้และมีความต่อเนื่องในการกล่าวคำสี่คำนี้ไปเรื่อยๆและขอพระองค์ทรงให้เรานั้น เป็นผู้หนึ่ง จากชาว สี่คำนี้จากคนที่ได้รับความดีของสี่คำนี้ และขอพระองค์ทรงให้พวกเรานั้นเป็นผู้ที่ลิ้นของเรา เปียกไปด้วยการรำลึกถึงสี่คำนี้ แท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงดูแลเป็นผู้ทรงคุ้มครองเป็นผู้ทรงเดชานุภาพวะซัลลัลลอฮุ วะซัลลัมอะลานบีนะวะฮะบีบินะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม วัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน